ได้มีงานอันสาธารณกุศลอยู่ทางใดนั่น เฮามีบักฮุ่ง มีหน่อไม้ มีผัก มีหยังก็แล้วแต่ หาไปร่วมกับเขาเจ้าโลด หน่อไม้มันได้หาจั่งซี้ ก็หาโลด อย่าไปแพงแฮง อย่า บ่ต้องไปวิตกวิจารณ์กับว่า อุ้ย อันนั้นกับเขา อุ้ย อันนี้กับเขาดอก ที่เฮาเฮ็ดออกความสละเต็มใจของเฮา อย่าไปคิดว่าเป็นตาซัง บ่ต้องให้หัวมันดอก ตะกี้เขาอันไล่อาจารย์เฮาจั่งซี้ ก็บ่ต้องไปสนใจ เขาเว้าพื้นอาจารย์ ความนั้นความนี้ เว้าให้อาจารย์เฮาคือหมูคือหมานี่ เขาเว้าให้อาจารย์ เขาบ่ได้เว้าให้พวกเจ้า รู้จักบ่ล่ะ ขนไปทับคอมันพุ้นไปหยังยากหยังตัวนี้ <laughs> ขนไปโลด นี่เฮาเป็นการเสียสละ เฮาเสียสละสองอย่าง ทั้งวัตถุสิ่งของ ทั้งแฮงเจ้าของเอง และที่เสียสละที่สุดก็คือใจเฮาบ่ยึดมั่นถือมั่น จักบ่ล่ะ บ่ได้เข้าไปยึดในเขา เขาย้องหรือเขาด่า มันบ่ได้เกี่ยวกันกับหม่องหั้น พี้ ความรู้สึกของเฮาบ่เข้าไปผูกพันยึดมั่นกับสิ่งใด ผูกพันกับคำย้องบ่ ผูกพันกับคำด่าบ่ นี่คือว่าผูกพัน เฮ็ดไปโลด อย่าไปเมื่อยนะ ข้อยคือเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ ข้อยคือบ่เมื่อย ไปเฮ็ดแม่งเบิดซุแนวแล้ว บ่จักว่า ถ้าว่าเบิดน้ำมันข้อยบ่เซาเด้ ข้อยเฮ็ดนะ <laughs> เป็นจั่งซั้นเด้ เพราะว่าเฮ็ดหยัง เฮาอยู่ในภาวนา ถ้าเฮาอยู่ในภาวนาเฮ็ดหยังก็บ่เมื่อยดอก เฮ็ดไปบ่ฮู้เมื่อโตพุ้นล่ะ ฮู้เมื่ออยู่เรื่องฮู้เมื่อเรื่องนั้น หมายถึงว่าบ่ฮู้เมื่อเรื่องเมื่อยเรื่องล้า เพราะว่าใจมันบ่ได้คิด คิดเรื่องใด คิดเรื่องอ่อนแอท้อถอย ความนั้นความนี้ ใจมันคิดแต่พุทโธ มันพุทโธอยู่ไปพอส่ำนั้น เป็นจั่งซั้น จุดหมายเฮาคือ จาคะ คือเสียสละอย่างแท้จริง บ่ยึดติดผูกพันกับความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดเลย แม้คำสรรเสริญและนินทา เขาด่าเขาก็ด่าอาจารย์ตั๊ว จักว่า นั่นแหละอาจารย์ จักว่า <laughs> เขาย้องเขาก็ย้องอาจารย์ จั่งซี้ โอ้ย เจ้าดีๆ เนาะ กับเขาบ่ นั่นผีบ้า นั่นแหละเขาเอิ้นบ้า ถ้าติดดีแล้วก็ติดเลวนำกันน่ะ ติดด่าแล้วก็ติดย้องนั่นแหละ มีหยังเด้ เขาอยากด่าก็เป็นเรื่องของเขาตั๊ว ความเจ็บปวดมันบ่ได้เกิดกับเฮาเด้ ให้เขาด่าโลด ให้เขาสาปแช่งโลด เฮาบ่ได้เลินจักเม็ด บ่แม่นยายคำใดพอสิเลินเด้ ลมพัด ลมมันขิวๆ จักหน่อยซื่อๆ ก็ โอ้ย เข้าโลด เก็บมาใส่ใจเบิด เอาโลด อิหยังก็ดี <laughs> สรรเสริญกับนินทาก็ยังว่ามันเป็นของคู่กัน ผู้ใดถือเอาอันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งนั่นแหละ ได้ทั้งสองนั่นแหละ ทั้งสรรเสริญทั้งนินทาล่ะ เฮ็ดเอา แฮงก็บ่ต้องไปเสียดายมันดอก จักหน่อยมันก็ตายปะถิ่มซื่อๆ ได้แฮง แม่นบ่ล่ะ ก็เสียสละเพิ่นโลดละเว้ย <laughs> คือในตำราพระโพธิสัตว์เฮา ตามบางพระชาติเพิ่นก็ว่ามีกำลังประมาณช้างห้าเชือกมั่ง เพราะว่าเพิ่นบ่แพงแฮง นั่นแหละอานิสงส์มันขึ้นมา สิว่าหยัง แต่ถ้านางอันวิสาขาก็ยังมีกำลังเท่ากับบุรุษ 1,000 พุ้นเด้ ช้างมันตกมันแล่นมา ฮี่ฮี่มานี่ ถ้าสิจับหาช้างโดยกระแทกแฮงโพด ช้างนั่นก็สิบาดเจ็บ เบิ่งดู ก็เลยได้ยกมือเบิกเบาๆ ไว้ เบิกเบาๆ ไว้เด้ ถ้าว่าสิจับบิดลงจั่งซี้ เพิ่นมีกำลังปานช้างห้าเชือก จักว่านั่น เพิ่น บัดนี้เฮามาเบิ่งประวัติของเพิ่นน่ะ เฮ็ดอิหยังก็ซ่างบ่เคยแพงแฮง เฮ็ดแบบด้วยความเต็มใจ เต็มใจเลย เสียสละของเพิ่นบ่ได้เสียสละเพื่ออย่างอื่น เสียสละเพื่อให้เจ้าของละความยึดมั่นถือมั่นนะ ละความยึดมั่นถือมั่นในคำสรรเสริญนินทา ละหลายๆ อย่างอันเป็นทางพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าหั่งกำลังแฮงตั๊ว เพิ่นบ่ได้จับอิหยังด้วยความมีอารมณ์จักอย่างเด้ ก็ปล่อยช้างนาฬาคีลิงมาจั่งซี้ เพิ่นก็ยืนสงบจิตว่าเธอจงเป็นสุขเถิด เท่านั้นมันก็โยบลงมาเองเด้ล่ะ ช้างนาฬาคีลิง ช้างธนบาลหมู่นี้ มันธรรมดาวะ ที่เขาปล่อยช้างใส่เพิ่น แม้กระทั่งนายธนูเขาไปยิงเพิ่น <coughs> เพิ่นก็เว้า เป็นหยังคือเป็นเว้าสัจจะ สัทธาธนู อกทิตุง วิสัชจิตุง นาทาสิ นั่นน่ะ ลูกธนูนั้นจงอย่าแล่นออกจากแหล่ง ความหมายเพิ่น เพิ่นสิโปรดเอา เขาห่างบ่วง ห่างกับดัก ไปติดกระต่ายนายพราน เพิ่นปล่อยกระต่ายไป เพิ่นเลยเอาโปรตีนเพิ่นไปใส่ไว้ <laughs> บักนายพรานมันสูนติ ยกธนูขึ้นสิยิงติ นะ ก็เลยห้ามลูกธนูไม่ให้แล่นออกจากแหล่งนี่ เอเตนะสัจเจนะ นี่พวกเฮาเลยเอามาต่อเอา เป็นสัจจะ เอาความจริงของเพิ่นมาต่อเอา มันก็ป้องกันเจ้าของได้แหละ เพราะว่ามันออกจากสัจจะ สิ่งใดก็ซ่างสู้สัจจะบ่ได้แหละ ส่วนนายพรานนั่นก็ยืนโกงคันธนูอยู่จั่งซั้น แข็งอยู่จั่งซั้น 10 โมงแล้ว เมียนำมา โอ้ บ่เคยมาสายปานนี้นะ เมียเป็นโสดาบัน จักบ่ บ่ได้ฆ่าสัตว์เด้ เมียนั่นนะ ศีลของเขาเจ้าบริสุทธิ์สุดส่วนเบิดเต็มที่แหละ แต่ว่านี่พระศาสดาสิมาปกป้อง มาอันนี้ เอิ้นว่าผู้คนครอบครัวนี้สิได้บรรลุธรรมอยู่ ก็เลยเอาตีนไปใส่บ่วงแทน ปล่อยกระต่ายไป <laughs> ก็เลยว่านี่ เมียมาเห็นแล้ว เห็นยืนยิงคือสิธนูกังจองอยู่เลย โอ้ย อย่ายิงพ่อผู้ข้า อย่ายิงพ่อผู้ข้า ทั้งผัวก็เข้าใจว่าเป็นพ่อเฒ่า อยากว่า มันเข้าใจว่าพ่อเฒ่า ตกใจ แต่ว่าก็เอาคันธนูลงบ่ได้คือเก่า จนกว่าว่าเมียเพิ่นน่ะเข้าไปกราบแทบเท้าพระศาสดาเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าโปรดอภัยให้คนทุกข์คนยาก ให้คนหลงผิด ให้คนหยังก็ว่าไป โทษนั้นไม่มีแก่เธอ แค่นั้นแหละ เพิ่นว่า จั่งเอาลงได้ ผู้นี้ก็จั่งวางของได้ วางธนูนั่นน่ะ <coughs> ก็จั่งไปกราบ ที่แรกก็เว้าเรื่องว่า ผมบ่ฮู้ว่าผู้นี้เป็นพ่อเฒ่า จัก <laughs> เป็นพ่อตา เพิ่นก็แสดงธรรมล่ะ แสดงธรรมแล้วก็บรรลุโสดาอยู่ในหั่นแหละ ทั้งๆ ที่พวกกระรอกหนูกระต่ายอีกพวงหนึ่งก็ยังเต็มอยู่ในเจ้าของแหละ แต่ว่ามันถืกบ่วงตายแล้วพวกนั้น <laughs> นั่นแหละเห็นบ่ มันเป็นจั่งซี้ ถ้าได้ธรรมมามันแวบเดียวหนึ่งเด้ หลายๆ อย่างที่ในบุพกรรมเขาเจ้าสะสมมา ในความเสียสละ ในความหลายๆ อย่างเขาเจ้านั่นแหละ ฟังธรรมปั๊วเดียวก็ได้โสดาละ เห็นบ่ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น แต่บ่ต้องแพงแฮงอันหนึ่งเฮา อย่าไปทั้งเฮ็ดทั้งจ่มเด้ จักว่าล่ะ พวกทั้งเฮ็ดทั้งจ่ม เวลากินข้าวมันหย่ำหินแข้วบิ่นพุ้นเด้ จักว่า ความจริงอันนี้ ความจริงเด้ หย่ำหิน เวลาได้ของกินมา เวลาเฮาสิเอาของไปทาน ทั้งไห้ทั้งจ่ม ทานด้วยความเครียด อยากว่ากูบ่พอใจ ทานด้วยความบ่พอใจ เวลาเจ้าของได้กินข้าวหย่ำหินแข้วบิ่น ก้างปักนำเหงือกมั่ง เคยเป็นบ่ เอา นี่เว้าตามความจริงเลย เป็นบ่ซุคน หย่ำปัวเข้า โอ้ย เข้าโลดแล้วเนาะ ห่าเทื่อก็น้ำแข็งกินไอติมเข้าในโกนแข้ว แข้วปวด <laughs> นั่นแหละ พวกทั้งเฮ็ดทั้งจ่ม ทั้งว่าให้เขา มันสิขี้คร้าน บ่เฮ็ด บ่ให้แม่มึงสแต็กดอก แต่ว่าเอาไปให้อยู่นั่นน่ะ อยากว่าล่ะ แนวนั้นแนวนี้ ความนั้นความนี้ มันเลยบ่ได้เสียสละจริงเด้นั่นน่ะ บ่ได้ให้โดยแท้จริงเด้นั่นน่ะ ทั้งแพง อยากว่าให้แบบนี้ ตั้งทั้งให้อยู่นั่นแหละ เป็นลักษณะนั้น ทุกคนก็นำไปคิดเบิ่งเด้อ ทั้งให้ทั้งสูน จักสิสูนเอาหยังเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคติตัวอย่างอันหนึ่ง บ่ต้องแพงดอกแฮงอะนะ บ่ได้สนใจว่าสิเป็นไผ ไผสิเว้าให้แนวใดก็ซ่าง เป็นเรื่องของเขา บ่แม่นเรื่องของเฮา เฮาสิน้อมนำเข้ามาเป็นเรื่องเครื่องกังวลตัวของเฮ็ดหยัง เฮ็ดไปโลด เฮ็ดไป มีหยังหม่องใดเขาเจ้ามีงานบุญการกุศล บุญมันเกิดจากเฮาเด้ มันบ่ได้เกิดจากเขาเด้ เข้าใจว่าล่ะ บุญแปลว่าความสงบ แปลความเย็น แปลว่าความดับกังวลเร่าร้อน เกิดจากเฮา บุญอันเกิดจากการให้ทาน ที่เฮาให้ไปแล้วก็สงบแล้ว เย็นแล้ว ดับแล้ว บ่ต้องไปวิจัยวิจารณ์กับเขา ว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย พวกห่าน่ะเขาด่าอาจารย์ เขาเป็นคนบ่ดี ก็ซ่างมัน อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขา บ่แม่นไปเอาความบ่ดีมาเป็นของเฮา ก็ซ่างเขา อันนั้นน่ะ เฮาบ่ได้เลินจักหน่อยเด้เดี๋ยวนี้ พวกเจ้าก็เคยสูนให้คนอยู่ตั๊วเนาะ โมโห สูนกัดแข้วกัดคางอยู่เจ้าของพี้เด้ล่ะ เขาบ่ได้รู้สึกรู้สาหยัง นี่ก็คือกันนำมาเทียบเอาติ เขาว่าให้เฮา เฮาก็บ่ได้รู้สึกรู้สาหยังเด่น พู้นเข้าเฝ้าพระศาสดาเสยอยู่ ทางนั้นมันสิคอขาดแล้ว จักว่ามันสูน แต่งรถ จัดรถมื้อละสองคันสามคัน เติมน้ำมูกน้ำมันกัน เทิงเว้า เฮ้ย แนวนั้นแนวนี้ กัดแข้วกัดคาง ไปหาวิธีมาฆ่าเฮา จักว่าล่ะ <laughs> เฮาน่ะพุทโธ พุทโธเสยอยู่ เห็นน่ะ เฮาบ่ได้ฮู้เมื่อคิงเลยเด้นั่นน่ะ บ่ฮู้เมื่อเลย ขนาดเขามาเย่เย่อยู่นั่นน่ะ เสยอยู่ บ่ได้ดึงเข้ามาใส่ใจจักเม็ดเด้ มีแต่พวกเจ้าล่ะสิตายเนาะ ไห้ฮ้อง โอ้ย เว้าแนวนั้นแนวนี้เนาะ แต่ละตนนี่ <laughs> เอ้ย นำเขาอยู่ ข้อยละหัวเสยอยู่ <laughs> ก็เป็นจั่งซั้นแหล้ว ไกลกันบ่สัตว์ นั่นแหละ มันเป็นจั่งซั้น อย่าไปดึงเข้ามา อย่าไปดึงเข้ามาคิดให้มันได้ดังใจแหม ความอยากได้ดังใจตัวเดียวนั่นแหละ ดึงเข้ามาคิดว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย เขาบ่ดึงเข้ามาจักเม็ดเด้ จ้าอยู่พุ้นใจ รู้จักบ่ล่ะ <laughs> จ้านี่สว่าง ว่าง โล่ง ว่างอย่างยิ่ง จักบ่ล่ะ <laughs> สิว่าจั่งใดมันสิเข้าใจ นั่นแหละ สิไปดึงเข้ามา ภาษาการกระทำคำเว้าของผู้อื่น สิเอามากระทบเจ้าของเฮ็ดหยัง มันกระทบได้เพราะว่าใจเฮานั่นเป็นท่อลำเลียงเข้ามาเอง ความคิดของเฮาเด้ เป็นสะพานนำเข้ามาเฮ็ดให้เจ้าของกังวลและเร่าร้อน เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ เอาพอ
สาธุ